มาแล้วครับ ขบวน259นะครับ4โมง37นาทีนะครับรอบ4โมงเย็นนะฝนตกนะครับโอ้เริ่มตกแรงแล้วนะครับ ตกแรงนะครับ ลุงบิ๊กทำขบวน259ด้วยนะครับวันนี้วันพฤหัส ครับขาล้มลงครับแถวสองฝั่งครับ รอบเย็นฝนตกเลยครับ ท้องฟ้าขาวเลยครับ ครับอ่านต้อมด้วยนะครับตอนนี้หน้าดำๆหน่อย มาครับอ่านต้อมครับ ไฟสว่างมาแล้วครับ
ขบวน259ครับ รอบนี้ฝนตก
4226ครับ เฮ้ยปตทสีแดงครับผู้ท้ายครับโอ้โหคันยกขึ้นพอฝนตกโอ้โห ผู้คนนี่ก็เชี่ยวหัวไปเลยแต่ละคน โอ้ยนะครับคันยกขึ้นเรียบร้อยครับ รอบเย็นครับฝนตกกระหน่ำนิดนึงครับไปครับ ลุงบิ๊กนะครับเข้าสถานีไปแล้วครับไปแล้วครับ
ครับขบวน259ครับ รอบนี้ฝนตกนะ ครับถ่ายเรียบร้อย ครับคานขึ้นแล้ว รถก็ผ่านไปเลย